สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่ชมคลิปวิดีโอกันอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอรถตักล้อยางนะครับ WA 300 นะครับเอวอ่อนแขนยาวนะครับ ตักข้าวอยู่ท่าข้าวนะครับ ก็ขอเชิญ คุณรับชมคลิปวิดีโอนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ประกาศขายกันอยู่ราคา 720,000 เป็นราคาที่ต่อรองได้นะครับ สภาพโดยรวมก็คือพร้อมใช้นะครับ เป็นตู้แอร์นะครับ หัวเก๋ง แขนยาวตักข้าวอยู่นะครับ WA 300 นะครับ สนใจก็มาดูรถกันนะครับ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ หรืออยากจะโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนก็โทร 0879481821 นะครับ เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ก็มีไลน์นะครับ ราคาก็ต่อรองได้อยู่นะครับ WA 300 แขนยาวนะครับ เป็นของโคมัตสุนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้นะครับ รถใช้ตักข้าวอยู่นะครับ สนใจก็มาชมรถกันได้นะครับ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆก่อนออกเดินทางก็โทรมาก่อนนะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ก็มีทั้ง2เบอร์นะครับ โทร 0879481821 หรือโทร 0926670899 ก็ได้นะครับ แขนยาวนะครับ WA 300 นะครับ สภาพพร้อมใช้นะครับ คลิปที่แล้วก็ลงไปเป็น WA 200 นะครับ แต่คลิปนี้เป็น WA 300 อันนี้เป็น 200 นะครับ คนละรายการกันนะครับ ก็พอดีถือโอกาสลงรวมกันมานะครับ แต่ก็ คนละราคากันนะครับนี่นะครับ ก็สนใจก็มาดูรถกันนะครับ ตัวนี้เป็น WA 300 นะครับ สภาพพร้อมใช้นะครับ แขนยาว ในคลิปนี้ก็มี WA 200 ก็มีปนเข้ามา 2-3 ภาพนะครับ ก็ คุณลูกค้าก็มาสนใจจะชมตัวไหนก็ติดต่อกันมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีและขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ชมวิดีโอ